ก็ พามาดูน้องหมานะท่านผู้ชม ดูยุงที่บ้านนะเยอะมากดูพัดลมนะ พัดลมโรงงานนะ2ตัวนะครับ น่าจะ20กว่านิ้วอะตัวใหญ่นะครับ2ตัวเปิดให้หมานะครับ ดูยุงนะดูยุงนะท่านผู้ชม นี่นะอันนี้คือยุงนะครับดูดิเนี่ย ยุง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  ยุงยุงแล้วก็ยุงนะครับดู ดูยุงเลยที่พื้นนี่คือไม่ใช่อะไรนะที่ดำๆเนี่ยนะท่านผู้ชม ดูนะนั่นนะยุงนะครับ ดูนะให้ดูยุงนะครับนี่นะ เนี่ย ที่มันดำๆทั้งหมดเนี่ย นะดูที่จมูกมันนะ จมูกหมานะครับ โอ้แบบเยอะมากอ่ะ เนี่ยทั้งนั้นเลยนะยุงนะครับ เนี่ยดำๆนี่คือยุง นะดู <laughs> นะยุงนะท่านผู้ชมนี่ เนี่ยยุงนะครับ เนี่ยมองไปทางไหนก็มีแต่ยุง โอ้โห น่าสงสารหมาเหลือเกินอ่ะ ผมตียุงกันนะ มันจะแดงกว่านะครับดู ดูเต็มรองเท้าเลยนะยุง เดี๋ยวรอสักครู่ ผมว่า ในพัดลมนี่น่าจะมีแต่ยุงนะ ที่ตามใบพัดนะครับ เปิดพัดลมให้หมานะ ดูมันบินเลยโอ้โหแบบน่ากลัวมากอะ มันเดินเอานะท่านผู้ชม แล้วผมจะลองปิดพัดลมดูนะ ว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะครับ อ๋อ ให้ปิดไม่ได้ให้เร่ง ปิดแล้วโอ้โหดูดิ ดูนะ โอ้โหนี่หมาตายแน่ๆเลยอ่ะ ดูดิ โอ้มันเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ ดูดิ ดูนะ ดูดิ โอ้โห โอ้โห คือเห็นแล้วคือแบบเสียวเลยอ่ะดูดิ เนี่ย น่ากลัวมากนะเอาไงดีวะเนี่ยหมา ก็ <laughs> ปล่อยอย่างนี้โอเคนะครับผม